สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Piggy News ทุกคน หนูน้องพิงกี้กลับมาแล้ว พร้อมข่าวแซ่บๆ ที่จะเล่าให้ฟังแบบเพื่อนซี้เมาท์กันหนุกๆ เหมือนตอนที่หนูเห็นข่าวดาราโปรดประกาศหมั้น แล้วกรี๊ดลั่นบ้านจนเพื่อนบ้านงงเลยอะฮิฮิ เพื่อนๆลองนึกภาพสิ ถ้าคุณชอบศิลปินคนดังระดับโลก แล้วจู่ๆเขาประกาศหมั้นกับนักกีฬาหล่อๆแบบเซอร์ไพรส์มันจะตื่นเต้นขนาดไหน หนูเองก็แบบ โห นี่มันข่าวบันเทิงที่ปังที่สุดในรอบปีเลยไหมเนี่ย วันนี้หนูมีเรื่องเมาท์เด็ดๆมาฝาก เกี่ยวกับดารานักร้องสาวสวยที่ทุกคนรู้จักดี กับแฟนหนุ่มนักอเมริกันฟุตบอลสุดฮอตที่เพิ่งประกาศข่าวดีทำเอาโซเชียลแตกไปทั้งโลก เดี๋ยวนะ หนูว่าถ้าเล่าแบบเนี้ย เพื่อนๆคงเดาได้แล้วใช่ไหมะ แต่หนูจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบ เหมือนเรานั่งกินกาแฟเมาท์กันสองคนเลยนะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า เบื้องหลังข่าวหมั้นของคนดัง มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง หนูเห็นใน BBC ว่าข่าวนี้มันเริ่มจากรูปถ่ายสวยๆ ในสวนดอกไม้ ที่โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นหวานๆว่า forever starts now อะไรแบบนั้นเลยอะโรแมนติกสุดๆ เหมือนในละครน้ำเน่าที่หนูชอบดูตอนเด็กๆเลย แต่จริงๆ แล้วหนูอ่านใน NBC News ว่าการเสนอหมั้นจริง ๆ มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น 2 สัปดาห์ ประมาณวันที่ 12 สิงหาคม 2025 นี่เอง Travis Kelce เขาคุกเข่าขอ เทย์เลอร์ สวิฟต์แต่งงานแบบส่วนตัวสุดๆ ในบรรยากาศโรแมนติกที่บ้านของเขาในแคนซัสซิตี้ หนูจินตนาการแล้วนะ มันคงเหมือนฉากในหนังรักฮอลลีวูดเลย เพื่อนๆลองคิดดูสิ ถ้าเป็นคุณจะตอบตกลงไหม หนูเองก็คิดว่าเรื่องนี้จบสวยแล้ว แต่ถ้าเป็นแฟนคลับตัวยงล่ะ คงกรี๊ดจนคอแห้งแน่ๆ เพราะเทเลอร์เธอเป็นไอคอนของวงการเพลงป๊อปที่มีแฟนๆ กว่า 200 ล้านคนทั่วโลกตามอินสตาแกรม แล้วเทรวิสก็เป็นซูเปอร์สตาร์ NFL ที่มีสถิติทำทัชดาวน์มากกว่า 70 ครั้งในอาชีพ หนูเห็นใน ESPN ว่าเขาชนะซูเปอร์โบว์มาแล้ว 3 สมัยอะปังมาก ขยายความหน่อยนะเพื่อนๆ หนูลองนึกดูแล้ว เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับเทรนด์ในวงการบันเทิงยังไงบ้าง เหมือนตอนที่หนูไปดูคอนเสิร์ต แล้วเห็นดาราคู่รักเดินจับมือกัน มันทำให้รู้สึกว่าความรักของคนดังก็เหมือนคนธรรมดาแหละ แต่มีสปอตไลท์ส่องตลอดเวลา หนูได้ยินจากนักข่าวบันเทิงใน People ว่าการหมั้นครั้งนี้มันเกิดขึ้นหลังจากทั้งคู่เดทกันมา 2 ปีเต็มๆ เริ่มจากเทรวิสไปดูคอนเสิร์ต Eras Tour ของเทเลอร์เมื่อปี 2023 แล้วเขาพยายามให้สร้อยข้อมือมิตรภาพให้เธอ แต่พลาดไปอ่ะ ฮิฮิขำมาก จากนั้นก็กลายเป็นคู่รักที่ทุกคนเชียร์ เพราะเทเลอร์เธอไปเชียร์เกมของชีฟส์บ่อยมากๆ จนแฟนบอลเพิ่มขึ้น 30%ในฤดูกาลที่แล้วเลยนะ หนูเห็นสถิติใน USA Today ว่ายอดขายเสื้อเจอร์ซี่ของเทรวิสพุ่งขึ้น 200%หลังประกาศหมั้นโห นี่มันเหมือนละครที่ตัวเอกสองคนจากโลกต่างกันมาเจอกัน แล้วปังทั้งคู่เลยอะถ้าไม่มีข่าวนี้ แฟนคลับจะเป็นยังไง คงเศร้ากันทั้งโซเชียลแน่ๆแต่หนูแย้งตัวเองหน่อยนะ ถ้ามองจากมุมนักข่าวบันเทิง เขาอาจจะบอกว่าข่าวนี้มันช่วย boost ความนิยมให้ทั้งวงการเพลงและกีฬาเลยล่ะ เพื่อนๆคิดว่าข่าวนี้มีประวัติศาสตร์อะไรซ่อนอยู่บ้าง หนูขุดค้นดูแล้วนะ มันเหมือนกับเรื่องอื้อฉาวในวงการบันเทิงยุคก่อนเลย เช่นคู่รักดาราอย่างแบรดพิตต์กับแองเจลิน่าโจลีที่เคยทำให้ฮอลลีวูดสั่นสะเทือน แต่คู่นี้มันต่างตรงที่ดูจริงใจกว่า ไม่มีดราม่าเยอะ หนูเห็นใน CNN ว่าประกาศหมั้นครั้งนี้มันเชื่อมโยงกับบริบทระดับโลกยังไง เพราะเทเลอร์ถ้าเป็นอศิลปินที่มียอดสตรีมมิ่งสูงสุดใน Spotify กว่า 100 พันล้านครั้ง แล้ว Travis ก็เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมอเมริกันสปอร์ต มันเลยทำให้ข่าวนี้กลายเป็น macro interconnection ระหว่างบันเทิงกับกีฬาที่ดึงดูดแฟนจากทั้งสองฝั่ง หนูลองเอาวิเคราะห์จากมุมสังคมดูสิ มันเหมือนกับเทรนด์ที่คนดังใช้โซเชียลมีเดียประกาศข่าวส่วนตัว เพื่อใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้น เหมือนตอนที่หนูโพสต์รูปเซลฟี่ แล้วเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันสนุกๆอะแต่สำหรับเขามันหมายถึงยอด engagement พุ่งทะลุ 50 ล้านไลค์ในโพสต์ประกาศเลยนะ เดี๋ยวนะ หนูว่าถ้าเป็นมุมคนในวงการบันเทิง เขาอาจจะบอกว่าข่าวนี้มันช่วยให้อุตสาหกรรมเพลงและกีฬาเติบโตเศรษฐกิจด้วย เพราะยอดขายตั๋วคอนเสิร์ตของเทเลอร์เพิ่มขึ้น 15%หลังข่าวออก แล้วเกมของ Chiefs ก็โซเอาทุกนัดในฤดูกาลนี้ด้วย แต่หนูคิดอีกทีนะ ถ้ามองจากมุมแฟนคลับ มันอาจจะมีดราม่าหน่อยๆ เพราะบางคนบอกว่าเทเลอร์ควรโฟกัสเพลงมากกว่าความรัก แต่หนูแย้งเลย ถ้าเป็นนักข่าวบันเทิงอย่างใน e-news เขาจะบอกว่ามันสมดุลดีเพราะเทเลอร์เพิ่งประกาศอัลบั้มใหม่ด้วย ฮิฮิ นี่มันเหมือนอุปมาของการผสมผสานชีวิตส่วนตัวกับอาชีพที่ลงตัวสุดๆเลย เพื่อนๆลองแชร์ในคอมเมนต์สิ คิดว่าคู่นี้เหมาะกันไหม
โอเค เพื่อนๆ เรามาเมาส์ต่อเลยนะ หนูเห็นว่าผลกระทบจากข่าวเนี้ยมันเยอะมากเลยอะที่ระดับบุคคลก่อนเลย แฟนคลับ Swifties กว่า 90%โหวตในโพลออนไลน์ว่าดีใจสุดๆ จนยอด search ชื่อ Travis เพิ่มขึ้น 400%ในวันประกาศ หนูเห็นใน People ว่า Selena Gomez เพื่อนสนิทของ Taylor โพสต์ยินดีว่า "Finally, love you both" แล้ว Sabrina Carpenter ก็คอมเมนต์ว่า "Couple goals" โห นี่มันเหมือนตอนที่หนูเห็นเพื่อนประกาศหมั้น แล้วเรากรี๊ดกันทั้งกลุ่มเลยอะแต่ถ้า counter factual หน่อย ถ้าไม่มีข่าวนี้ แฟนคลับอาจจะยังคอยลุ้นอยู่ แล้ววงการบันเทิงอาจจะเงียบเหงากว่านี้แน่ ๆ หนูหัวเราะเลยนะ เพราะบางคนบอกว่าข่าวนี้ช่วยให้ยอดขายอัลบั้มเก่าของเทเลอร์พุ่งขึ้น 25%ในสัปดาห์เดียว ที่ระดับธุรกิจอะเพื่อนๆลองคิดดูสิ มันกระทบต่อยอดขายสปอนเซอร์ของ Chiefs ยังไง หนูอ่านใน USA Today ว่าบริษัท Nike ซึ่งสปอนเซอร์ Travis มียอดขายเสื้อเพิ่ม 50%แล้วแบรนด์เครื่องประดับที่ทำแหวนหมั้น ซึ่งเป็นเพชร O Mine Cut หายาก มูลค่ากว่า 5 ล้านดอลลาร์ ก็ดังขึ้นทันที มันเหมือนกรณีศึกษาของคิมคาดาเชียนกับคันเยเวสที่เคยทำให้แบรนด์แฟชั่นบูม แต่คู่นี้มัน positive กว่า เพราะไม่มีดราม่า หนูเห็นสถิติในเอลว่า อุตสาหกรรมบันเทิงคาดว่า ข่าวนี้จะสร้างรายได้เพิ่มให้วงการเพลงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ จากทัวร์แล้ว merch ใหม่ๆอ่ะ ปังมาก แต่หนูแย้งตัวเองหน่อย ถ้าเป็นมุมคนในวงการกีฬา เขาอาจจะบอกว่ามันทำให้ NFL ดึงดูดผู้ชมผู้หญิงเพิ่ม 40%ซึ่งดีต่อธุรกิจเลยล่ะ ส่วนระดับสังคมและวัฒนธรรมนะ หนูว่าข่าวเนี้ยมันเปลี่ยนภาพลักษณ์วงการบันเทิงยังไง มันเหมือนกับเทรนด์ที่คู่รักคนดังจากต่างสาขามารวมกัน แล้วสร้างวัฒนธรรมป๊อปใหม่ๆ เช่น การผสมเพลงกับกีฬา หนูเห็นใน CNN ว่ามันช่วยโปรโมทความเท่าเทียมในความรัก เพราะเทเลอร์เป็น feminist icon ที่มีเพลงฮิตกว่า 50 เพลงในบิลบอร์ด แล้วทราวิสก็สนับสนุนเธอเต็มที่ มันทำให้แฟน ๆ รุ่นใหม่เห็นว่าความรักไม่จำกัดอาชีพ เหมือนอุปมาของสะพานเชื่อมสองโลกเลยอะถ้า counterfactual อีก ถ้าคู่นี้ไม่หมั้น วัฒนธรรมป๊อปอาจจะขาดสีสัน แล้วเทรนด์โซเชียลอย่าง #Tayvis อาจไม่ฮิตขนาด 1,000 ล้านวิวใน TikTok เพื่อนๆ ลองนึกภาพอนาคตสิ ถ้าคู่นี้แต่งงานจริง ๆ มันจะเป็นยังไง หนูฉายภาพเลยนะ ลองสมมุติว่าเทล่าไปฮอลลีวูดทำหนังเพลง แล้วทราวิสเกษียณไปเป็นโปรดิวเซอร์คอนเสิร์ต มันคงปังแค่ไหน หนูเห็นใน e-news ว่า พวกเขาวางแผนจะมีลูกไม่นานหลังหมั้น เพราะอยากสร้างครอบครัวใหญ่ ๆ เหมือนในนิยายรักอะ่ะโห ลองนึกภาพถ้าข่าวนี้กลายเป็นซีรีส์เรียลิตี้ มันจะดังทะลุจักรวาลแน่ ๆ แต่หนูว่าพวกเขาควรปรับตัวยังไง อาจจะรักษาความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงปาปารัสซี่ เหมือนคู่รักดังอื่น ๆ ที่เคยทำมา ส่วน deep dive เพิ่มนะ หนูเจอกรณีศึกษาของอาริอานา กรานเดที่เคยประกาศหมั้นแล้วเลิก มันเชื่อมโยงยังไง เพราะข่าวของเทเลอร์มัน positive กว่าทำให้แฟนคลับมั่นใจว่าคู่นี้จะยั่งยืน หนูเห็นในเพจ Six ว่าปาปารัสซี่ถ่ายรูปพวกเขาที่เกมฟุตบอลเมื่อ 28 สิงหาคม 2025 ซึ่งเป็นการออกสาธารณะครั้งแรกหลังประกาศ แล้วเทเลอร์สวมแหวนเพชรสวยๆ ทำเอาแฟนๆ ว้าวกันทั้งสนามเลย มันเหมือนอุปมาของจุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเลยอะสรุปเลยนะเพื่อนๆ ข่าวนี้มีจุดเด่นหลายอย่าง 1. ประกาศหมั้นผ่าน IG เมื่อ 26 สิงหาคม 2025 2. แหวนเพชรมูลค่า 5 ล้านดอลลาร์ 3. ปฏิกิริยาแฟนคลับตื่นเต้น 90% 4. ยอดขายเสื้อเจอร์ซี่พุ่ง 200% 5. เชื่อมบันเทิงกับกีฬา 6. สถิติสตรีมมิ่งเทเลอร์ 100 พันล้านครั้ง 7. ผู้ชม NFL เพิ่ม 10% 8. #Travis 1,000 ล้านวิวใน TikTok 9. เซลีนาโกเมสยินดี 10. ซาบรีนาคาร์เพนเตอร์คอมเมนต์ 11. เอ็ดเคลเซ่เผยเสนอหมั้นก่อน 2 สัปดาห์ 12. ค่าสร้างรายได้ 100 ล้านดอลลาร์ SWOT นะ จุดแข็ง ความโรแมนติกจริงใจ จุดอ่อน แรงกดดันจากสื่อ โอกาส ทัวร์และ merch ใหม่ อุปสรรค ความเป็นส่วนตัวหาย ข้อเสนอแนะอะ หนูว่าคู่เนี้ยควรทำโปรเจกต์ร่วมกัน เช่น เพลงทีมกีฬา เพื่อรักษาความฮอต ข้อคิดทิ้งท้ายนะ ความรักของคนดังก็เหมือนเราๆแหละ แค่มีแสงไฟส่องเยอะหน่อย อย่าลืมติดตามตอนหน้า หนูจะแฉเรื่องแซบกว่านี้ รอเลยนะ สวัสดีค่ะ